สวัสดีครับร้าน TC Computer นะครับวันนี้นะครับผมก็มีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับผมเครื่องนี้นะครับเป็นมือหนึ่งทุกชิ้นนะครับผมสั่งประกอบเลยนะครับผมตัวนี้นะครับราคาจะอยู่แค่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผมสเปคนี่โหดมากๆนะครับผม ซี พี ยู นะครับผมจะเป็น i ห้า นะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผมเมมบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับผมลูกค้าเนี่ยอยากประหยัดงบที่สุดนะครับผมผมก็เลยเลือกบอร์ดที่ว่าประหยัดงบหน่อยนะครับผมแรมนะครับผมจะเป็น อาร์ จี บี นะครับผม สิบหกกิกนะครับผมแปดคูณสองนะครับผม เอส เอส ดี นะครับผมเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นหนึ่งเทนะครับผมส่วนการ์ดจอนะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับผมตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับผมสวยๆเลยนะครับ power supply นะครับผมก็จะเป็น หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับผมลูกค้านะครับผมสั่งเครื่อง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผมแต่ลูกค้านะครับผมเพิ่มจอไปอีกครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะครับผมทางร้านนี้ก็แถมตัวรับ Wi-Fi แผ่นรองเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผมใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถสั่งได้นะครับทางร้านนี้ส่งทั่วประเทศไทยนะครับผมยังไงผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้าน TC Computer นะครับขอบคุณมากครับ